I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปยืนยันฟาบิโอคาร์วัลโญ่พร้อมใช้งานได้ทันทีและไม่จำเป็นต้องรอส่งเขาไปเติบโตกับทีมสำรองเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในตัวของฟาบิโอคาร์วัลโญ่นักเตะใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งย้ายมาจากฟูลแลมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้พร้อมชี้ว่าพรีเมียร์ลีกจะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับของนักเตะรายนี้และเชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะผ่านไปได้แบบสบายๆเพราะที่ผ่านมานั้นเขาก็เป็นดาวเด่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพและมีประสบการณ์การค้าแข่งในลีกฟุตบอลอังกฤษมาอย่างโชกโชนโดยทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้พูดเรื่องนี้ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลที่ฟาบิโอคาร์วัลโญ่จะกลับไปเยือนถิ่นกับฟูลแลมในวันนี้โดยกล่าวว่าผมชอบคาร์วัลโญ่มากจริงๆเขาเพิ่งจะมีอายุ สิบเก้า ปีแต่เขาก็เป็นนักเตะระดับท็อป ผมเฝ้าสังเกตการเขาในสนามซ้อมมาโดยตลอด และได้เห็นพรสวรรค์อันเหลือล้นในตัวเขาแถมยังเป็นเด็กดีอีกด้วยผมยอมรับว่าผมมีความสุขมากจริงๆที่เรามีเขาอยู่ภายในทีมณเวลานี้และเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นกับผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ ไม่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 เราไม่จำเป็นจะต้องส่งฟาบิโอคาร์วัลโญ่ไปปรับตัวกับทีมสำรองหรือปล่อยยืมตัวให้กับใครทั้งนั้น เท่าที่ผมมองเห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่พร้อมใช้งานได้ทันทีเราไม่ต้องรอจนกว่าเขาจะพร้อมหรือรอจนกว่าเขาอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีแต่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ภายในทีมของเราผมมองไปที่ตัวเขาแล้วมองเห็นเหมือนกับว่าเขาเป็นคล้ายๆกับฮาวิเอเลียตเมื่อกันที่แล้วและเขาจะเติบโตเขาอายุยังน้อยแต่สามารถก้าวขึ้นมาท้าทายนักเตะรุ่นพี่ภายในทีมชุดใหญ่ได้มันเจ๋งมากๆจริงๆตอนนี้เรามีทั้งฮาวิเอเลียตและฟาบิโอคาร์วัลโญ่พร้อมสำหรับการใช้งานในฤดูกาลใหม่และมันจะต้องเป็นเรื่องที่สนุกมากๆสำหรับตัวผมที่ได้เห็นความก้าวหน้าของทั้งสองคนนี้ ส่วนด้านเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมากล่าวยกย่องความสามารถของฟาบิโอคาร์วัลโญ่เช่นเดียวกันโดยระบุว่าผู้เล่นแห่งอนาคตของลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้มีแค่หลุยส์ดิอาซหรือดาร์วินนูนเยสแต่ยังรวมไปถึงฟาบิโอคาร์วัลโญ่ฤดูกาลนี้ฟาบิโอกำลังจะได้รับโอกาสครั้งสำคัญเราซื้อเข้ามาเพื่อลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเราในทันทีและอนาคตอันใกล้นี้เขาก็กำลังจะก้าวข้ามมาแทนที่ของเจมส์มิลเนอร์หรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเขาคืออนาคตของสโมสรอย่างแท้จริง แกรี่ เนวิลล์ยืนยันต่อให้เขามีเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์เขาก็จะไม่ซื้อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนอย่างแน่นอนเพราะนักเตะถูกอวยจนเกินความเป็นจริงไม่ได้เก่งขนาดนั้น แกรี่ เนวิลล์นะครับอดีตแบ็คขวาผู้ไม่เคยเล่นเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาแกว่งปากหาเสี้ยนอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันก่อนเจ้าตัวก็เคยออกมาพูดว่าลิเวอร์พูลยังไม่ดีพอที่จะเทียบทันแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ด้วยการทำแต้มทิ้งห่างลิเวอร์พูลมากถึง ห้าถึงหก คะแนน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้เจ้าตัวถูกแฟนบอลลิเวอร์พูลถูกอัดยับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า เป็นการวิเคราะห์ที่เลอะเทอะเพราะฤดูกาลจริงมันยังไม่ได้เปิดทำการเลย โดยล่าสุดทางด้านแกรี่เนวิลก็ได้ออกมาพูดแขวะมายังทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งผ่านทาง Instagram Live โดยเขาระบุว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลที่เล่นในตำแหน่งเดียวกันกับเขานั้นไม่ได้มีความสามารถที่เก่งกาจจนถึงขั้นที่ว่ามีขนาดค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ ซึ่งตัวเขามองว่าเป็นการอวยที่โอเวอร์จนเกินไปเพราะในความเป็นจริงแล้วนักเตะในตำแหน่งแนวรับนั้นยังไม่เคยมีใครมีค่าตัวที่สูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยแม้แต่คนเดียวและในสายตาของเขานั้นเทนส์อเล็กซานเดอร์โนน่าจะมีค่าตัวที่ไม่เกินแปดสิบล้านปอนด์เท่านั้นและเขาจะไม่มีทางมีค่าตัวที่เหนือกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีค่าตัวเป็นสถิติโลกที่แปดสิบเจ็ดล้านปอนด์อย่างแน่นอนโดยแกรี่เนวิลยกตัวอย่างว่าต่อให้เขาเป็นเจ้าของทีมที่รวยที่สุดในโลกเขาก็ไม่มีทางจ่ายเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านปอนด์ให้กับนักเตะในตำแหน่งฟูลแบ็กอย่างแน่นอนแต่ถ้าต้องให้ผมเลือกผมก็จะเลือกเทนส์อเล็กซานเดอร์โนมาอยู่ในทีมของผม แต่ค่าตัวที่เหมาะสมนั้นน่าจะไม่เกินแปดสิบล้านปอนด์ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะอวยว่าเขาเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกในสายตาใครหลายๆคนแต่สำหรับผมแล้วเขาก็เก่งแต่เขายังไม่ถึงขั้นเก่งขนาดที่จะเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษและในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเขาก็ไม่น่าจะใช่แบ็คขวาตัวจริงภายในนามทีมชาติอังกฤษของเกเรตเซาเกตดังนั้นเขาจะมีค่าตัวระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้อย่างไรโดยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อหลายปีก่อนแกรี่เนวิลก็เคยออกมาอวยว่าอารอนวานปิสกานั่นเป็นแบ็คขวาที่เก่งกว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์โนและจะก้าวขึ้นมาแทนที่ของแบ็คขวาลิเวอร์พูลในระดับทีมชาติอังกฤษในเร็วนี้แต่สุดท้ายแล้ววานปิสกาก็ไม่สามารถแจ้งเกิดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้และถูกเยาะเย้ยอย่างหนักในช่วงนั้นจนทำให้เจ้าตัวอับอายไปไม่น้อยรวมถึงการที่ตัวของเขานั้นเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเช่นเดียวกับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนทำให้เจ้าตัวอาจจะยอมรับได้ยากที่จะต้องออกมาชื่นชมนักเตะในตำแหน่งดังกล่าวโดยเฉพาะนักเตะที่มาจากลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปฉุนนักข่าวหลังตั้งคำถามว่าเขาซื้อดาร์วินนูนเยสเพื่อมาเป็นตัวสำรองของโรเบโตเฟอร์มิโน เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลถึงกับหัวเสียแบบสุดๆหลังถูกผู้สื่อข่าวตั้งคำถามในงานแถลงข่าวว่าตัวของคนนั้นกำลังเปลี่ยนความคิดที่จะให้ดาร์วินนูนเยสเป็นตัวสำรองของโรเบโตเฟอร์มิโนและให้ลงสนามในช่วงท้ายเกมว่าตัวของคนนั้นไม่เคยคิดเรื่องแบบนั้นเลยแม้แต่น้อยพร้อมยืนยันว่าเราซื้อนูนเยสมาเพื่อเป็นกองหน้าตัวเป้าและเขาจะได้ทำหน้าที่ที่ตัวเขาถนัดอย่างแน่นอนโดยลิเวอร์พูลนะครับมีคิวบุกไปเยือนฟูลแลมในช่วงเย็นวันนี้และณตอนนี้หลายฝ่ายก็กำลังจับจ้องว่าผู้เล่นคนใหม่ในตำแหน่งกองหน้าตัวกลางของลิเวอร์พูลในนัดนี้จะเป็นใครกันแน่ระหว่างดาร์วินนูนเยสหรือโรเบโตเฟอร์มิโนเพราะดูเหมือนว่าหลายสื่อหลายสำนักต่างพยายามเชียร์ให้เจอร์เก้นคล็อปส่งเฟอร์มิโนลงเล่นตั้งแต่เกมแรกเพราะเจ้าตัวทำผลงานได้ดีกว่าดาร์วินนูนเยสอยู่เล็กน้อย โดยล่าสุดนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวแบบมีอารมณ์หลังจากผู้สื่อข่าวรายหนึ่งตั้งคำถามเหมือนโยยุว่าเกมนัดนี้เฟอร์มิโนจะได้ลงเป็นตัวจริงและนูนเยสจะเป็นตัวสำรองและเปลี่ยนลงมาช่วงท้ายเกมและคุณซื้อนูนเยสมาเพื่อการนี้ใช่ไหมเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบกลับคำถามนี้กลับไปแบบร้อนแรงเลยว่าไม่มันไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่นิดเดียวผมไม่จำเป็นจะต้องให้เฟอร์มิโนเป็นพี่เลี้ยงกับนูนเยสผมซื้อเข้ามาเพื่อเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมและที่ผ่านมาคุณอาจจะมองว่าเขายังไม่พร้อมและดีพอสำหรับลิเวอร์พูลนั่นก็เพราะว่าเขาประหม่ากับทีมและในบรรยากาศใหม่ๆเท่านั้นเอง ดังนั้นมันก็เป็นแค่เรื่องของเวลาเพื่อให้เขาได้ปรับตัวและเมื่อเขาพร้อมพวกคุณก็จะได้เห็นว่าเขานั้นยอดเยี่ยมมากแค่ไหน ผมตอบตรงนี้เลยว่าทั้งเฟอร์มิโนและนูนเยสมีความสามารถที่แตกต่างกันและเขาก็เก่งทั้งคู่และนั้นผมจึงไม่จำเป็นจะต้องให้นูนเยสนั่งดูเฟอร์มิโนลงเล่นและเปลี่ยนเขาลงสนามในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเพราะมันไม่ใช่แนวทางของผมที่ผ่านมาผมเชื่อมั่นในตัวนักเตะและมักจะให้โอกาสเขาได้ทดสอบความสามารถของตัวเองในสนามและไม่จำเป็นจะต้องไปเลียนแบบใครดังนั้นผมจึงไม่ได้ซื้อนูนเยสเพื่อมาเป็นตัวสำรองของเฟอร์มิโน และหากพวกคุณคนใดคิดแบบนี้ผมอยากให้พวกคุณเปลี่ยนความคิดของตัวเองเสียใหม่ได้แล้ว และจากคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปในครั้งนี้ก็ทำให้พอจะทราบได้ว่าเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนฟูลแลมในช่วงเย็นวันเสาร์นี้ทางเจอร์เก้นคล็อปน่าจะส่งดาร์วินนูเยสออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นเกมเพราะดูเหมือนว่ากุนซือเยอรมันรายนี้จะมั่นใจในตัวของดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้มากพอสมควร ว่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วดังนั้นต้องมารอลุ้นกันว่าเกมเปิดสนามในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกของดาร์วินนูเยส เจ้าตัวจะสามารถยิงประตูตั้งแต่นัดแรกที่ประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ เติมเต็มไรน่าชี้นูนเยสทำให้แนวรุกลิเวอร์พูลสมบูรณ์แบบ เปเป้เรน่านะครับระบุตอนนี้แนวรุกของลิเวอร์พูลถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วจากการที่ได้ดาร์วินนูนเยสมาร่วมทัพเพราะถึงแม้ก่อนหน้านี้หงแดงมีแข้งที่เล่นได้หลากหลายบทบาทแต่ขาดคนที่จะพักบอลในแดนหน้าได้แบบจริงจัง เปเป้เรน่านะครับผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงของบียาร์เรลแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าการเข้ามาของดาร์วินนูนเยสทำให้ในตอนนี้แนวรุกของลิเวอร์พูลมีความสมบูรณ์แบบจากการที่มีตัวเลือกครบทุกบทบาทแล้ว ในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลต้องเสียมาเน่ปีกที่เป็นกำลังหลักของทีมตลอดช่วงที่ผ่านมาให้กับไบเอิร์นมิวนิกอย่างไรก็ตามพวกเขาก็ตัดสินใจคว้าตัวนูนเยสมาจากเบนฟิก้าหลังจากฤดูกาลก่อนแข้งชาวอุรุกวัยเล่นได้โดดเด่นจนถึงขั้นทำไปสามสิบสี่ประตูในการลงเล่นสี่สิบเอ็ดนัดในทุกรายการและเขาก็ทำลูกแรกให้กับหงแดงไปได้แล้วในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ต้นสกัดชนะแมนเชสเตอร์สามหนึ่งอดีตมือเก่าลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าดาร์วินนูเยสกับมาเน่ต่างก็เป็นนักเตะชั้นยอดในแง่ใดแง่หนึ่งเรามารอดูกันดีกว่าว่าด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมนั้นดาร์วินนูเยสจะทำอะไรให้กับขุมกำลังชุดนี้ได้บ้างแต่การดำเนินการในครั้งนี้มันดูสมเหตุสมผลนะและสามารถส่งผลดีต่อสโมสรได้เลยเดิมที่ลิเวอร์พูลมีนักเตะที่เล่นได้หลากหลายมากๆแต่พวกเขาก็ต้องการคนที่สามารถเก็บบอลในแดนหน้าได้และเล่นในจังหวะ หนึ่งสอง กับคนอื่นๆได้ ซึ่งการเข้ามาของดาร์วิน นูเยสก็ทำให้แนวรุกชุดนี้ของพวกเขาขั้นสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่หกสิงหาคม เย็นวันนี้ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาหงแดงเราพังงาดนะครับแอดมินก็เป็นผู้นำเชียร์เช่นเคย ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ